ครับ สวัสดีครับ พบกับตั๋งชาแนลเหมือนเดิม ตั๋งชาแนลก็ไม่มีอะไรจะถ่ายลง เนื่องจากไม่ได้ทำกิจกรรมอะไรเลย อยู่บ้านเลี้ยงไก่งานการไม่ทำ ฝนก็ตกดีดีตกมานี่จะสามวันสี่วันแล้ว เออ <laughs> ห้างตอดมือ ฝนตกมานี่สามวัน สี่วันแล้ว ชุ่มฉ่ำตลอดเลย บรรยากาศชุ่มฉ่ำ ก็น้ำมามือหนึ่งให้หลายปานใดเขามีแล้วครับ <laughs> เตรียมคู่นี่ มือละเตรียมคู่กับประมาณสองโล สองโลกว่าๆ สองโลถึงสามโล ก็แล้วแต่ลางมือก็ให้ สองเทื่อลางมือก็ให้เทื่อเดียวก็ หนึ่งน่ะ ไปเลาะหลาย ไปเลาะหลายก็มาบ่ทัน ค่ำก่อน ลางมือก็เมา <laughs> ส่วนมากจะมีแต่เมา ก็เลยยามมื้อเช้าก็ให้ประมาณสามโมงเช้า เก้านาฬิกาเหมือนเดิม โอ้ย ขาเป็นอันนี้ โรคประจำตัวเป็นอันนี้ เออ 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 ขึ้นหลัง โอ้ย ใจขึ้นหลังห้างบาดเบิดเลย ขึ้นมาหยัง นี่ตัวนี้ว่าขึ้นหลังมาหั่น อ้าว บาดหลังเบิด เสือยังบ่ได้ใส่ ก็ให้มือละคู่ถังหนึ่ง คันมือบ่เมาก็ เออ คันมือบ่เมาก็ให้สองเทื่อ มือเมาก็ให้เทื่อเดียว อัดเต็มที่ เลี้ยง <laughs> ตามมีตามเกิด กินหลายติตัวน้อยหนึ่งก็ได้ กินแล้วก็ใหญ่นำ อู้หยังก็เลี้ยงไก่อยู่นี่นะครับ คอกกะ เอาไก่ไว้บ่ได้ เอาไก่น้อยไว้บ่ได้ เฮ็ดให้ ที่แรกก็เฮ็ดว่าสิเลี้ยงไก่น้อยนะ แมวอัศจรรย์เด้อแมว กินหมดไก่ ไก่น้อย อย่าให้กันอย่าให้กัน มันถือค้อนเข้าไปก็หลายตัวแล้วบ่ บ่ได้เบิ่งคือกันบ่ได้นับบ่เคยนับ นับก็จำบ่ได้ อย่าตอดกัน ไม่อนุญาตให้ตอดกัน ไก่แม่นี่ไข่ด้วยนี่แสดงว่าขึ้นฟักด้วยนี่ ลักษณะอาการเรา หือเอาเนี่ย งั้นกูจับไปไง รู้สึกว่ามันน้อยลงนะบ่ <laughs> ก็รู้สึกว่าไก่น้อยลง ไปไปไปข้างนอกกินน้ำ หิวข้าวล่ะ คนก็จักสิกินข้าวหยังหรอกว่าพอแล้วพอแล้ว เออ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 ตอดด้วย เอามามามา กุ๊ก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  อ่าเอาไว้ทั้งผู้ทั้งนอกกินน้ำที่ล่ะ เอาพ่อหากินไว้ทั้งนอกกินน้ำ แม่นี่แม่นี่ฝากบ่ ฝากหรือเฮ็ดไข่แตก ไหนดูหน่อย มีอยู่สองตัวนี่จะขี่ไก่ห้างไก่ห่างยัง เดี๋ยว เดี๋ยวสุดนี้จะทำลายหลักฐานเฮ็ดห้างใช่ไหม อันนี้ก็ฝนตกเดี๋ยวย้ายไปพุ่นเดี๋ยวย้ายเข้าป่าย้ายไปพี่ ว่างก่อน ยังไงก็ข้าจะเมาบ่ว่างจักเทื่อ เขาไม่หยังละพญาเขาก็สิไล่อันนี้เสาอันนี้ก็หักแล้ววัน มาข้างนอกนานกูว่าอยู่ เข้าไป กุ๊ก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  ช่วงนี้ก็ฝนตกไปแล้วออกแก๊กเถื่อ เย็น กินลงไป <laughs> เสานี่หักมันต้องไปตัดใหม่มาอยู่ แล้วไปแล้วอืม คอกนี่ก็ว่างคอกนี่ก็ว่างเนี่ยจะปลดนี่ออกอยู่ ใครไผเลยหน่วยหนึ่งอยู่หัน อืม ได้ไปใครไปหัน เออ นั่น วานสะถีบไปเลยวันวานกาเขาก็ได้ แถม สองตัวไม่ใช่หรอกสองตัว ไก่ไผ่ดอกอยู่หน้าบ้าน ให้เบิด กุ๊ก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  มาพี่ ซุ่มกะสะเทียบอยู่ว่านขัง เงื่อนทายบ่ได้ดอกหก ซุ่มนี้ว่าสิสมกะ บ่สม ก่อนก็บ่มีมางนั่นออกจักหน่อย หาครับ ผมบักจัน หน่วยก็บ่มี หากินข้าวกันครับบัด